น้องเกล้าพร้อมนะครับ ป.1 นะครับ 6 ขวบนะครับ กับฟรีสไตล์ 25 เมตร ครั้งแรกในชีวิต เริ่มครับ ไป อึ๊บ ค่อยๆ ไปลูก ค่อยๆ ไป อึ๊บ อ้าปาก อ้าปากดีๆ อ้าปาก โอเค คนนี้มีพละกำลังมากนะครับ 6 ขวบนี่ สามารถพัฒนาต่อยอดเป็นนักกีฬาที่ดีได้เลย ตัวใหญ่พ่นลม สโตรกอีกนิดเดียว อันนี้เขาก้มหน้าพ่นลม จากเด็กที่กลัวว่ายน้ำมากๆ เลย เราก็เอามาฝึกนะครับ พ่นลมดีๆ พ่นลมดีๆ ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว พ่นลม ก้มหน้า ก้มหน้าพ่นลม โอเค ไปจนได้ อีกนิดเดียว นี่ครับ ท้ายดีนะ ท้ายดี เยี่ยม เยี่ยมครับ เก่งมากเกล้า เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองลูก เล่นตามสบายถึงทุกรอบ เยี่ยม